ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1107 หันหมิ่นปรากฏตัว 2 ปึกกำปั้นของเซียวเชียนเหวยทุบลงบนโต๊ะเหอเหวินลี่รีบหลุบตาลงไม่เอ่ยสิ่งใดอีก เซียวเชียนเหวยกัดฟันคนพวกนี้ไม่อยากมีชีวิตแล้วหรือ เหอเหวินลี่ถอนหายใจคุณชายรองยามนี้แผ่นดินวุ่นวายร้านค้าไม่ยอมเปิดร้านพวกเราก็ทำอันใดไม่ได้ เซียวเชียนเหวยยิ้มเย็นแผ่นดินวุ่นวายไม่อาจเปิดร้านหรือข้าว่ามีคนอยู่เบื้องหลังมากกว่ากระมัง เหอเหวินลี่ไม่เอ่ยวาจาผ่านไปชั่วครู่เซียวเชียนเหวยจึงเอ่ยใต้เท้าเหอกลับไปก่อนเถิดเรื่องนี้ข้ารับรู้แล้วจะจัดการอย่างแน่นอน เหอเหวินลี่ลังเลอยู่ชั่วครู่ทว่าไม่เอ่ยสิ่งใดอีกก่อนจะยกมือขึ้นประสานเพียงเอ่ยลาในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าน้อยขอตัวลาแล้ว ให้คนส่งเหอเหวินลี่ออกไปสีหน้าของเซียวเชียนเหวยไม่น่ามองขึ้นมามองฎีกากองสูงตรงหน้ารู้สึกเพียงว่าในหัวกำลังยุ่งเหยิงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่อาจหายไปจากตรงนี้ได้ของพวกนี้นับวันยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆอีกทั้งนับวันก็ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นสุดท้ายคงไม่อาจจัดการได้ง่ายๆหรือว่าต้องไปขอร้องหนานกงมั่วจริงๆอย่างนั้นหรือเซียวเชียนเหวยส่ายศีรษะด้วยสีหน้าทะมึนไม่ได้เด็ดขาด หลายวันก่อนเขาเพิ่งตำหนิเสด็จพ่อต่อหน้าว่าพระองค์ไม่ยุติธรรมยามนี้เรื่องไม่อาจแก้ไขแล้วถึงได้โยนไปให้สตรีคนหนึ่งเสด็จพ่อจะมองอย่างไรมิสู้ส่งให้หนานกงมั่วตั้งแต่แรกยิ่งไปกว่านั้นเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วหนานกงมั่วเองก็ไม่ได้โง่จะรับจริงๆหรือว่าความสามารถของเขาไม่เพียงพอจริงๆหรือสีหน้าของเซียวเชียนเหวยไร้กาจเกรี้ยวกราดเป็นไปไม่ได้เป็นเขาที่โชคร้ายมิเช่นนั้นเสด็จพ่อจะมาสลบในช่วงเวลาโกลาหลที่เรื่องมากมายพุ่งเข้ามาเช่นนี้ได้หรือ ก๊อกก๊อก ท่านพี่ท่านอยู่หรือไม่เจ้ากะด้านนอกมีเสียงอ่อนโยนของจูชูอวิดังเข้ามาเซียวเชียนเหวยเอ่ยเสียงเข้มเข้ามา จูชูอวิมาพร้อมกับน้ำแกงสมเห็นสีหน้าของเซียวเชียนเหวยก็รู้ว่าเขาอารมณ์ไม่ดีนักท่านพี่อย่าได้หักโหมจนเกินไปอย่างไรก็ไม่อาจทำงานให้เสร็จได้ในตอนนี้พักผ่อนก่อนสักหน่อยดื่มน้ำแกงก่อนเถิด เซียวเชียนเหวยยิ้มขมขื่นงานไม่อาจสำเร็จสถานการณ์ตอนนี้ไหนเลยข้าจะอยากทำงานให้เสร็จเล่าข้าเพียงคิดว่าเสด็จพ่อฟื้นขึ้นมาข้าจะอธิบายกับพระองค์เช่นไรดี จูชูอวิวางน้ำแกงลงด้านข้างเขาสายตาวาดผ่านฎีกาที่เขาเปิดผ่านคิ้วสวยขมวดขึ้นเอ่ย เจ้าหน้าที่พวกนี้ช่างกล้าเหลือเกินกล้าละทิ้งงานในราชสำนักไม่สนใจ พวกเขาไม่กลัวเสด็จพ่อจะโกรธหรือ เซียวเชียนเหวยส่งเสียงหยันเสด็จพ่อโกรธแล้วอย่างไรราชสำนักยังต้องพึ่งพาพวกเขาต่อให้อยากดึงจอหงวนคนใหม่ขึ้นมาก็ต้องใช้เวลานานหลายเดือน ยิ่งไปกว่านั้นคนที่เพิ่งเลือกมาใหม่ไหนเลยจะผ่านการทดสอบของฮ่องเต้ได้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่ได้ทำให้เสด็จพ่อเห็น ได้ชัดว่าตอนนี้พวกเขารู้ว่าเสด็จพ่อไม่มีทางมาสนใจพวกเขาได้จงใจทำให้ข้าลำบากก็เท่านั้น จูชูอวิลังเลยอยู่ชั่วครู่เอ่ยไม่รู้ว่าเสด็จพ่อจะฟื้นขึ้นมาได้เมื่อไรจะแข็งข้อต่อไปก็ไม่ใช่วิธีที่ดีเรื่องในราชสำนักต้องมีคนคอยดูแลจึงจะถูก เซียวเชียนเหวยเอ่ยถามเจ้ามีความเห็นอย่างไรหรือไม่ จูชูอวิเอ่ยเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะป่วยและอยู่ที่บ้านกระมัง ท่านพี่ใหญ่จึงไม่ตรวจสอบว่าช่วงนี้มีผู้อยู่ในตำแหน่งกี่คน ลองแต่งตั้งขึ้นมาสักกี่วันก่อนดีหรือไม่ เวลานี้คนเหล่านี้ยังรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้ต้องมีความเคารพต่อเสด็จพ่อและจวนเยี่ยนอ๋องอยู่บ้างเสี่ยวเชี่ยนเหวยขมวดคิ้วได้หรือ ข้าไม่มีอำนาจในการเลื่อนตำแหน่งของเจ้าหน้าที่นะ จูชูอวิยิ้มบางเอ่ยเวลาจำเป็นก็ควรจัดการในแบบที่จำเป็น อีกทั้งหลายท่านในจวนเยี่ยนอ๋องต่างก็ติดตามเสด็จพ่อและท่านพี่มานานหลายปีสามารถเชื่อถือได้จะช้าจะเร็วอย่างไรพวกเขาก็ต้องถูกแต่งตั้งอย่างเป็นทางการมิสู้ท่านพี่ให้พวกเขาลองฝึกฝีมือดูก่อน ได้ฟังคำของจูชูอวิหัวใจของเซียวเชียนเหวยพลันกระตุกครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่จึงพยักหน้าเอ่ยไม่เลวเมืองจินหลิงแห่งนี้มีคนมีความสามารถมากมายพวกเขาไม่ยอมทำหน้าที่ข้าราชการแล้วคนอื่นจะไม่ยอมทำหรือคิดมาถึงตรงนี้เซียวเชียนเหวยพลันผ่อนคลายลงไปมากมองไปยังจูชูอวิเอ่ยลำบากเจ้าแล้วจูชูอวิส่ายศีรษะท่านพี่กล่าวหนักเกินไปแล้ว เซียวเชียนเหวยถอนหายใจเอ่ยน่าเสียดายถูกน้องสามปั่นป่วนเช่นนี้ทรัพย์สินของตระกูลจูคงไม่อาจเอากลับมาได้ เจ้าส่งคนไปบอกกับเกาอี้โหหากตระกูลจูลำบากอันใด ข้ายังพอมีเงิน จูชูอวิรีบส่ายศีรษะเอ่ยท่านพี่เอ่ยหนักไปแล้วตระกูลจูการกินอยู่ยังไม่นับว่ามีปัญหาคิดมาถึงตรงนี้จูชูอวิเองก็อดก่นด่าอยู่ในใจไม่ได้ว่าเสี่ยวเชี่ยนจะยุ่งเรื่องชาวบ้านหากไม่ใช่เขา ไม่แน่ว่าทรัพย์สินของตระกูลจูคงได้เอาคืนกลับมาแล้วต่อให้ไม่ใช่ทั้งหมดได้สักส่วนก็ยังดี2 วันมานี้ท่านพ่อของข้าก็ไปพบผู้นำหลายตระกูลตระกูลใหญ่ในจีนหลิงยังพอมีอิทธิพลต่อราชสำนักอยู่บ้าง ขอเพียงสามารถเกลี้ยกล่อมได้ตระกูลสองตระกูลคงบรรเทาสถานการณ์ตรงหน้าลงได้บ้างจูชูอวิเอ่ยต่อ เซียวเชียนเหวยพยักหน้าเช่นนี้ก็ดีหากได้ผล อนาคตข้าจะขอความดีความชอบกับเสด็จพ่อให้แก่โจรเกาอี้โห จูชูอวิยิ้มบางข้าขอบคุณท่านพี่แทนตระกูลจูเจ้าค่ะ ในเมื่อเป็นสามีภรรยาใหญ่ต้องเกรงใจเพียงนี้เซียวเชียนเหวยส่ายศีรษะเอ่ย คุณชาย ด้านนอกมีที่ปรึกษาวิ่งเข้ามาอย่างรีบร้อนมองเห็นจูชูอวีที่ยืนอยู่ด้านข้างเซียวเชียนเหวยจึงชะงักก่อนจะทำความเคารพฮูหยินน้อย เซียวเชียนเหวยเอ่ยถามมีอันใด รายงานคุณชายเมื่อครู่มีข่าวว่าหันหมิ่นกลับจวนแล้วขอรับที่ปรึกษาเอ่ยตอบอย่างร้อนรน อันใดนะเซียวเชียนเวรีบุรีบขึ้นตาเท่านั้นเขายังกล้ากลับมาอีกหรือหลายวันมานี้จินหลิงวุ่นวายแม้หันหมิ่นไม่ได้ปรากฏตัวแต่เซียวเชียนเหวยรู้ว่า 8-9 ส่วนนั้นเป็นฝีมือของเขา ที่ปรึกษาถอนหายใจคุณชาย หันหมินเป็นขุนนางคนสำคัญของราชสำนักเป็นผู้อาวุโสของเหล่านักวิชาการเป็นอาจารย์ขององค์รัชทายาทเนื่องจากก่อนหน้านี้ท่านอ๋องไม่ได้จัดการพวกเขาจึงยังเป็นขุนนางของราชสำนักขอรับหากเยี่ยนอ๋องอยู่ยังสามารถส่งคนไปจับเขา แต่หากเป็นคุณชายรองเกรงว่าคงไม่มีอำนาจนี้เห็นได้ว่าเซียวเชี่ยนเหวยเองก็เข้าใจหลักการนี้กัดฟันพลางเอ่ยส่งคนไป ที่ปรึกษาส่ายศีรษะหันหมินกล้าปรากฏตัวคิดว่าคงมีการเตรียมตัว หากมีคนจับได้ เกรงว่าเหล่าบัณฑิตที่ก่อนเรื่องและบัณฑิตของสำนักศึกษาฮั่นหลินคงพุ่งมาที่จวนเยี่ยนอ๋องเป็นแน่ขอรับ เซียวเชียนเหวยกดความโกรธเอาไว้นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ เช่นนั้นท่านคิดว่าตอนนี้ควรทำเยี่ยงไรหรือว่าต้องปล่อยจินหลิงปั่นป่วนอยู่เช่นนี้หรือ ที่ปรึกษาถอนหายใจเอ่ยตอบตอนนี้พวกเราคงต้องรอดูก่อนว่าหันหมินคิดจะทำสิ่งใดกันแน่ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1108ประตูวังหลวงเปื้อนเลือด1ในหอเทียนอีหนานกงมั่วนั่งอยู่ริมหน้าต่างชั้นสองยิ้มให้คุณชายฉังเฟิงแล้วจึงเอ่ยท่านช่างว่างจริงๆยามนี้เมืองชั้นในของจินหลิงจะว่าครึกครื้นก็ครึกครื้นจะว่าร้างก็ร้างเหล่าบัณฑิต อีกทั้งเจ้าหน้าที่พาชาวบ้านบางส่วนก่อความวุ่นวายจนแทบปิดประตูใหญ่จวนเยี่ยนอ๋องแล้วแต่บนถนน10ร้านค้าใหญ่บนถนนปิดไปแล้ว 7-8 ร้านแม้แต่คนบนถนนยังมีน้อยลง ลิ่นฉังเฟิงมองหนานกงมั่วด้วยรอยยิ้มถึงข้าจะว่างก็ไม่อาจสู้แม่นางมั่วได้ ยามนี้คนจวนเยี่ยนอ๋องยุ่งราวกับสุนัขคนกว่าครึ่งแทบระเบิดอยู่แล้วเจ้าช่างมีอารมณ์มานั่งดื่มชาดูเหมือนเว่ยจวินมั่วจะไม่เป็นไรแล้วกระมังหนานกงมั่วกลอกตาอย่างไม่ใส่ใจเอ่ยถามเสียงเนิบช่วงนี้ท่านอยู่ที่หอเทียนอีทุกวันเลยหรือ ลิ่นฉังเฟิงยักไหล่มิเช่นนั้นเล่าแม้ว่าในจีนหลิงคุณชายฉังเฟิงจะมีบ้านสองหลังแต่หลายปีมานี้ไม่มีคนอยู่อย่างไรก็อยู่คนเดียวไหนเลยคุณชายฉังเฟิงจะอยู่ได้หอเทียนอียังมีคนช่วยเขาทำความสะอาดเตรียมอาหารส่วนตระกูลลิ่น นายท่านลิ่นเคยส่งคนมาเชิญเขากลับไปลิ่นฉังเฟิงโบกมือไล่กลับไปแล้วเขาช่วยชีวิตตั้งเท่านั้นไปหนึ่งครั้งนับว่าตอบแทนบุญคุณแล้วต่อไปก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องเจอหน้ากันอีก หนานกงมั่วเท้าคังเอ่ยเปล่าข้าเพียงบอกว่าอย่างไรหอเทียนอีก็เป็นโรงเตี๊ยมหากท่านไม่อยากอยู่ก็ไปอยู่ที่จวนเยี่ยนอ๋องหรือจวนองค์หญิงได้ รอเรื่องเหล่านี้จบลงท่านก็ควรแต่งงานมีครอบครัวได้แล้วพี่ใหญ่ศิษย์พี่อย่างไรก็มีน้องชายน้องสาวอาจารย์อาอยู่ ส่วนลิ่นฉังเฟิงหากไม่กลับตระกูลลิ่น เช่นนั้นก็ต้องอยู่คนเดียวจริงๆแล้ว เมื่อวัยหนุ่มแน่นอนย่อมเป็นอิสระ แต่ยามนี้คุณชายฉังเฟิงมีอายุไม่น้อยแล้วอยู่คนเดียวทำให้คนต้องเป็นห่วง คุณชายฉังเฟิงลูบปลายคางครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ค่อยว่ากันเถิดไม่ใช่ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ไม่ใช่หรือข้าช่างเลือกนะ หนานกงมั่วส่งเสียงหยันใช่สิช่างเลือกเสียจริง สุดท้ายท่านก็จะกลายเป็นคนที่เหลืออยู่นั่นเพียงคนเดียว ลิ่นฉังเฟิงสะอึกรีบเปลี่ยนหัวข้อเอ่ยถามยามนี้เมืองจินหลิงวุ่นวายเพียงนี้เจ้าไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยจริงหรือหนานกงมั่วเอ่ยอันใดที่เรียกว่าข้าไม่ยอมยื่นมือเข้าไปช่วยหรือท่านคิดว่ามาถึงขั้นนี้ข้ายื่นมือเข้าไปช่วยยังสามารถแก้ปัญหาได้อีกหรือยิ่งไปกว่านั้นเห็นได้ชัดว่าเยี่ยนอ๋องคิดว่าสถานการณ์ยามนี้นั้นยังไม่เพียงพอมิเช่นนั้นต่อให้หลับอยู่หนานกงมั่วก็ไม่คิดว่าเยี่ยนอ๋องจะไม่เตรียมการล่วงหน้าไม่มีใครเคลื่อนไหวเห็นได้ว่าสถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นนั้นเพียงเท่านั้น เหมือนตอนนั้นที่อยู่ซื่อหยางหากสามพี่น้องตระกูลเสี่ยวไม่สร้างเรื่องวุ่นวายเฉินอวีก็ไม่ต้องยกอำนาจให้เว่ยจวินมั่ว หันหมิ่นตาเท่านั้นกลับจวนตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้คงจะเริ่มสร้างความลำบากให้เซียวเชียนชื่อและเซียวเชียนเหวย เวลาของพวกเขาก็มีไม่มากแล้วลิ่นฉังเฟิงเอ่ยยื้อเอาไว้นานเยี่ยนอ๋องฟื้นขึ้นมาไม่ได้เป็นผลดีต่อพวกเขา หนานกงมั่วพยักหน้าเบาๆเอ่ยข้าเองก็คิดเช่นนั้น คุณชายฉังเฟิงมองหนานกงมั่วพลันตื่นตกใจขึ้นมาเจ้าออกมาคงไม่ใช่เพราะหนีสามพี่น้องตระกูลเซียวนั่นกระมัง หนานกงมั่วเม้มริมฝีปากยิ้มไม่ปฏิเสธข้าเพียงทำเท่าที่ทำได้เพียงเท่านั้นเรื่องวุ่นวายเพียงนี้แล้วข้าเองก็ไม่รู้ควรทำเยี่ยงไรข้าไม่เชี่ยวชาญเรื่องในราชสำนักจริงๆแต่ข้าก็ไม่อาจบอกกับคนว่าข้าทำไม่ได้หนีออกมาดีกว่ามาก เจ้าทายว่าข้าเชื่อหรือไม่ลิ่นฉังเฟิงเลิกคิ้วเอ่ย หนานกงมั่วยังคงยิ้มหวานท่านลองทายว่าข้าทายว่าท่านเชื่อหรือไม่ คนชายฉังเฟิงกระตุกมุมปากข้าเชื่อไม่เชื่อไม่สำคัญดูเหมือนคนอื่นจะไม่เชื่อนักดูสิ ทั้งสองมองไปยังด้านล่าง มองเห็นกลุ่มคนไม่กี่คนกำลังมุ่งหน้าตรงมายังหอเทียนอีด้วยใบหน้าเคร่งขรึมไม่นานบันไดพลันมีเสียงก้าวเดินขึ้นมา เพียงชั่วอึดใจพลันมีคนเดินขึ้นมานับสิบคนที่เดิมนั่งดื่มชาพลันตื่นตกใจขึ้นมาเพียงแต่เห็นคนเหล่านี้มุ่งตรงไปหาชายหญิงที่นั่งอยู่โต๊ะริมหน้าต่างซึ่งถูกกั้นด้วยผนังบังลมก็เกิดความสงสัยขึ้นมาทันใดผนังบังลมถูกคนขยับเคลื่อนมันออกเผยให้เห็นถึงคนด้านในมองเห็นใบหน้าของชายหญิงด้านในหลายคนสูดหายใจลึกโดยไม่อาจควบคุมได้ คุณชายฉังเฟิง ซิงชิงจวินจู่ คนที่ข่าวคราวรวดเร็วแน่นอนรู้ว่าคุณชายฉังเฟิงเกี่ยวข้องกับหอเทียนอีทุกคนไม่คิดว่าเวลานี้ทั้งสองคนนี้จะมานั่งดื่มชาพร้อมกับพวกเขา มือข้างหนึ่งของคุณชายเสียนเกินเก้อไปบนโต๊ะหันกลับมายิ้มให้ทุกคนเอ่ยทุกท่านมีเรื่องอันใดหรือไม่ ซิงเฉิงจวินจู่ใช่หรือไม่ชายวัยกลางคนในชุดปัญญาชนที่เหมือนจะเป็นผู้นำแม้รูปร่างหน้าตาจะธรรมดาทว่าใบหน้ากลับมีความหยิ่งโสในแบบของผู้มีความรู้แม้จะยกมือประสานเคารพหนานกงมั่วแต่ใบหน้ากลับแสดงท่าทีไม่พอใจ หนานกงมั่วยังไม่ทันตอบคุณชายฉังเฟิงพลันหัวเราะเสียงหยันเอ่ยขึ้นก่อนหากคุณชายอย่างข้าบอกว่าไม่ใช่เล่า หากไม่มั่นใจว่าหนานกงมั่วอยู่ที่นี่คนพวกนี้จะมาที่นี่ได้อย่างไรกันยามนี้แล้วยังจะมาถามใช่หรือไม่อีกหรือ ชายวัยกลางคนใบหน้าแข็งค้างเอ่ยคุณชายฉังเฟิงล้อเล่นแล้ว คุณชายอย่างข้าไม่เอ่ยล้อเล่นกับคนไม่รู้จักลิ่นฉังเฟิงเอ่ยอย่างไม่เกรงใจ เห็นได้ว่าชายวัยกลางคนเองไม่คิดมาต่อล้อต่อเถียงกับลิ่นฉังเฟิงมองหนานกงมั่วเอ่ยจะวินจู่ไม่เอ่ยสักประโยคหรือ หนานกงมั่วเอ่ยเสียงเรียบข้าคือหนานกงมั่วเพียงแต่ท่านเป็นใครกัน ชายวัยกลางคนเอ่ยข้าน้อยสื่ออวินทรง ท่านสื่อหรือหนานกงมั่วลังเลชั่วครู่เอ่ยไม่รู้จัก ลิ่นฉังเฟิงหัวเราะไม่สนใจว่าใบหน้าของชายวัยกลางคนผู้นั้นจะไม่น่ามองเพียงใดเอ่ยเสียงทุ้มสื่ออวิงนามซองนามรองจื่ออวิงฉายาชิงเฮ่อลูกศิษย์ที่ตาเท่าโจเซียงภาคภูมิใจที่สุดเพียงแต่ไม่ได้มีทางเลือกในอนาคตนัก ยามนี้เป็นหัวหน้าสำนักศึกษาทรงเทา1 ใน 3สำนักศึกษาใหญ่แห่งจินหลิง ได้ยินว่าความสามารถไม่เลวมีชื่อเสียงในหมู่หนังสือสำหรับคนรุ่นเยาว์มากกว่าอาจารย์ของเขารู้จักในนามท่านชิงเถิงน้อยคนผู้นี้มีคนอย่างโจเซียงคอยปกป้องแต่ยังไม่อาจอยู่ในราชสำนักได้ เห็นได้ว่าไม่รู้กาลเทศะถึงขึ้นใดทว่าคนที่มีความรู้ความสามารถมักหยิ่งยโสเพราะถือว่ามีความสามารถแต่ก็ไม่แปลกชื่อเสียงของโจเซียงส่วนใหญ่มาจากการเป็นอาจารย์ให้องค์รัชทายาทและถูกอดีตฮ่องเต้นเทศกดข่มเอาไว้เพราะความไม่ยอมใครคนผู้นี้ต่างหากที่มีชื่อเสียงเพราะความสามารถคนเช่นนี้หากไม่ยุ่งงอเกี่ยวกับการเมืองการปกครองอุทิศตนเป็นอาจารย์อย่างแท้จริงไม่แน่อาจมีชื่อเสียงโด่งดังในอนาคตแต่การยุ่งเกี่ยวกับการปกครองส่วนใหญ่ต่างก็ตายตั้งแต่ยังหนุ่ม หนานกงมั่วพยักหน้าเอ่ยที่แท้ก็เป็นท่านอวิงยินดีที่ได้เจอกัน สีหน้าของสื่ออวิงอ่อนลงแต่ยังคงแข็งกระด้างอยู่บ้างหนานกงมั่วรู้สึกไร้เดียงสานางมิใช่สตรีมีความรู้ความสามารถแต่อย่างใดไหนเลยจะรู้จักปัญญาชนในหมู่บัณฑิตกันเล่าต่อให้คุ้นเคยกับเซี่ยโหวแต่นางก็เคยอ่านบทความเพียงไม่กี่บทความเท่านั้นอย่างอื่นก็แทบไม่รู้จักแล้ว ท่านอวิงมีคำแนะนำอันใดหรือหนานกงมั่วเอ่ยถาม สื่ออวิงเอ่ยตอบได้ยินมาว่าเยี่ยนอ๋องกักขังฝ่าบาทไว้ไม่รู้ว่ามีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นหรือไม่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ